เดี๋ยววันนี้ สวัสดีครับวันนี้วันวันจันทร์ใช่ไหมโอ้โหวันอังคารแล้วเนี่ย วันนี้เราก็จะก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง หลายๆเรื่องทีเดียว โอ้อันนี้เป็นพระอันดากูเนาะสวยงามนะ นี่ว่าจะมาแจกพระคนละองค์ นี่แต่พอดีมัน พระเขาไม่ เขาเกรงใจนี่เห็นไหมสวยงามมากเลย อยู่ วันนี้เมื่อกี้เราได้คุยถึงประวัติของพระอันดากูกัน นะครับ มันเป็นพุทธศิลป์ที่ของอาณาจักรพุกามนะฮะอาณาจักรพุกามนี่จะว่าเป็นพม่าก็ไม่ได้นะ สมัยก่อนใช่ไหม มันจะเรียกว่าเป็นพม่าเนี่ยโอ้ไม่ได้หรอกเป็น เอ่อเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยฮะนี่สวยงามมาก พุทธลักษณะสวยงาม อาณาจักรพุกามนี่โอ้โหมัน ยาวนานมากแล้วก็บางครั้งก็ปกครองด้วย มหายาน บางทีก็ปกครองด้วยเถรวาท แต่พุกามนี่พังด้วยนักการศาสนาของพุทธศาสนานะ พังด้วยเหล่านักบวชนักบวชที่เข้ามาเนี่ยพุกามอาณาจักรพุกามยิ่งใหญ่จะบอกว่าพุกามพม่าไม่ได้เหมือนกับ เนี่ยเมืองไทยล่ะจะบอกอยุธยาเป็นเมืองไทยก็ไม่ได้ สุโขทัยก็ไม่ได้เพราะเมืองสุโขทัยก็สุโขทัยอยุธยาอยุธยาใช่ไหม อาจากเมื่อก่อนนะอินเดีย ต่างๆก็เป็นเมืองของเขาเนี่ยแล้วก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา สร้างสิ่งสวยงามขึ้นมา ทุกวันนี้ก็มีการแกะอยู่นะ ข้านี่เคยไปที่มันดาเลมา ข้าไปดูข้าข้าไปเห็นเนี่ยมันการแกะแต่ว่าศิลปะไม่ได้ลายเส้นเนี่ยท่านรู้ว่าลายเส้นเนี่ย ก๊อปกันเนี่ยก๊อปไม่ออก เหมือนลายเซ็นที่ว่านะข้าเซ็นของข้าได้แต่ก็ไม่เหมือนกันทุกครั้งแต่ก็เนี่ยลายเซ็นอย่างเงี้ย อ่า ไอ ไอสิ่งนี้เลยเหมือนกัน ไอเนี่ยมันเป็น คนที่เรียนศิลปะมันจะเข้าใจหลายเขาเรียกทีทิ้งทีเรียกสะบัดทีหรือว่าเป็น เซนส์ของเขาในการที่ทำ เหมือนลายเส้นของใครของมันถูกต้องไหมฮะอันนี้เหมือนกันพอเราเข้าถึง พวกนักศิลปินเนี่ยจะเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งการแกะสลัก ข้านี่เห็นเนี่ยปุ๊บข้ารู้เลยว่าเนี่ยของมันดาเลที่แกะขึ้นมาใหม่นี่เป็นของเก่ามันปนเปกันไปก็เหมือนพระกูฮอดเห็นไหม พระกูฮอดเนี่ย เป็นของของกูฮอด แล้วก็นี่เก๊ก็ออกมาเยอะไอ้พวก เซียนพระทั้งหลายมันแยกไม่ออกเพราะมันอยู่ภาคกลางมันเป็นพระทางโน้นแต่ทางโน้นที่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีเซนส์อะไรใช่ไหม แยกไม่ออกอะไรคือฮอดแท้อะไรคือกูฮอดจริงมันแยกไม่ออก นะยิ่งพระทั่วไปคนแยกไม่ออกแต่ข้านี่เป็นนักเล่นของเก่าข้าแยกออกเพราะข้าก็ได้ของแท้มาเยอะแยะ นั้นข้าถึงถึงได้ซื้อเอาเมื่อก่อนพระกูฮอดเนี่ยทางเหนือเนี่ยองค์ต้องมีสามแสนนะครับ ในสมัยก่อนด้วยนะข้าซื้อมาเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งประมาณสักสามหมื่นสองหมื่น หมื่นกว่าก็แล้วแต่ ซื้อมาได้ นะฮะมันอยู่ในพระเก๊นั่นแหละนะครับในเพจยังมีพระเก๊เยอะแยะเพจกูฮอตเนี่ยข้าเข้าไปดู แต่ของแท้ก็ข้าจะถามถ้าราคาสูงเกินไปที่จริงเมื่อก่อนถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ถ้าเราต้องซื้อในเรทราคาที่มันตรงตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยข้าจะเอามาเก็บไว้ในองค์พระข้าจะของแท้ๆพวกนี้เอาเก็บไว้ในองค์พระเก็บคืนให้กับศาสนา ส่วนพระเนี่ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้านี่รู้จักพระอันดากูมาแต่เพื่อนข้าที่แต่ตั้งแต่เรียนไทยวิจิตรศิลป์นะประมาณปีสองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดสองเจ็ด เพื่อนข้าเป็นชาวพม่า มาเรียนศิลปะที่ไทยวิจิตรศิลป์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดประมาณนั้นยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยข้าเรียน ข้าเรียนอยู่ไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ย ข้านี่เป็นเป็นนักเรียนอ่าเขาเรียกว่าเรียนอยู่สองสองที่ข้าได้โควต้าของศิลปากรที่หนึ่งข้าได้อ่า สมัยนั้นไทยวิจิตรศิลป์เขาเปิด เขาเปิด เขาเรียกว่าอะไร อ่าอะไรวะเขาเรียกเออปวสที่เขาเรียกว่าเป็นอนุปริญญาใช่ไหม เนี่ยเขาเปิดเป็นปีแรกแล้วข้านี่เวลาแข่งแข่งทักษะฝีมืออะไรเงี้ย แข่งทักษะฝีมือในด้านงานออกแบบตกแต่งเนี่ยข้าก็ ข้าที่หนึ่งไตโล่มาที่แข่งแข่งอาชีวะใช่ไหมเขาจะได้โล่คราวนี้ได้โล่ก็เหมือนกับแกเป็นนักกีฬานะจุฬาก็ต้องการค่า จุฬาก็ต้องการอ่าลาดกระบังก็ต้องการ ศิลปากรก็ต้องการสมัยนั้นนะครับเราใช้วิธีเอนทรานกันใช่ไหมก็เหมือนถ้าแกเก่งนักมวยเนี่ย จุฬาก็ต้องการย้ายเป็นไปเป็นเผื่อเป็นมวยของของโรงเรียนอะไรเนี่ยเขาเรียกเป็นนักเรียนโควต้าสมัยนั้นมันมันนี่ได้ข้าก็เป็นหนึ่งในนั้นหลายหลายคนที่ไป โดนเลือกนี่ข้าถึงเข้าไปเรียนข้าเรียนสองที่ที่หนึ่งก็เป็นของศิลปากรที่หนึ่งก็เป็นของปวสนะฮะแต่สองปีแรกเนี่ยข้าเกือบโดนรีไทร์ก็เพราะว่าข้าหนักมาทางเรื่องของ ของเรียนพวกนี้ เพื่อที่จะได้ไปต่อสู้ไปปีแรกใช่ไหมเพื่อได้ต่อสู้อะไรท่านเพื่อต่อสู้กับ อาชีวะอื่นๆในระดับ อนุปริญญา นั่นแหละ นั่นแล้วข้าก็ได้ได้เจอไอ้นี่ เจอไอ้ชาวพม่าคนนี้ อยู่ในไทยเขามาเรียนศิลปะ เขาโอนมาเขาเรียน เขาเรียนปวทอะไรมาก่อนคือเด็กจบมหกแล้วนะครับแล้วไปเรียนปวทเนี่ยสองปีเนี่ยถึงมาเข้าเรียนตัวนี้ได้เลยโอนหน่วยกิตเข้ามาได้เลยสมัยนั้นนะครับ แล้วเขาก็ให้ไอ้พระเงี้ยมาให้ข้าข้าชอบมากเลย ศิลปะ เป็นพระยืนอย่างเงี้ย องค์ก็ประมาณแบบเล็กกว่านี้หน่อย นั่นเลยครั้งแรกที่ได้มาคราวนี้ข้าก็เลยหา หาแต่ว่าราคามันมันค่อนข้างจะสูงเพราะมันอยู่ในมือของคนมีตังอะไรเงี้ย เออแต่พอข้าจบการศึกษาแล้วก็ทำงานแล้วข้าก็ได้ เจอพวกนี้มาประมาณสักสี่ห้าองค์เจ็ดแปดองค์ แล้วก็บินไปที่ ไปเลยไปไปไปพม่าไม่บินหรอกเข้าไปทางแม่สายนะสมัยก่อนข้าก็ไป เกี่ยวเรื่องเรื่องพวกพลอยพวก ทองคำค้าค้ามางั้นนะพวกทองแบบทองคำอะไรเนี่ยเขาจะทองเถื่อนนะใส่นี่มา ค้าค้ามาอะไรเงี้ย พอเข้าพม่าก็ไปเจอพวกเนี้ยเฮ้ยนี่ไงเอ้าเป็นของแกะใหม่นี่หว่า ใช่ไหม เราก็ดูของแกะใหม่ก็มี แต่ว่า แต่ ไอ้องค์ที่ไอ้เพื่อนให้นะมันก็อยู่ที่อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนั้นนะนะก็ไปค้นๆ ก็ไปเจอแต่พอเทียบแล้วก็ไม่ใช่ ของแกะใหม่ของแกะใหม่ ของเก่าในพิพิธภัณฑ์ของเขาก็มีก็ไปดูพิพิธภัณฑ์เราจำได้เลยลายเส้นเนี่ยหน้าตาประมาณนี้มันเป็นศิลปะปาละครับ ในยุคของปาละนะครับก่อนหน้านั้นก็มีอันดากูแบบศิลปะแบบคุปตะก็มีปาละก็มี เออมันเป็นศิลปะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นของคุปตะก็น่าจะกลมหน่อยแล้วก็ออกไปทางอินเดียอินเดียแบบเทพๆเนี่ยนะแต่ถ้าปาละก็จะ apply ไปแบบอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอิง อิง อิงศิลปะเข้ามาเหมือนกัน ครับเขาเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วก็คราวนี้แยกย่อยได้แต่เราไม่รู้แหล่งที่จะได้ของเก่ามันมีของใหม่ก็เลยกลับมาบานปีพศห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดตอนนั้นนะ ข้าก็เลยไม่นี่ตอนหลังข้าถึงรู้ว่ามีเหล่าพวกทหารเนี่ยเขาเขาเข้ามาแล้วเขาไปเอาเข้ามาขายในในเมืองไทย พวกทหารพวกนี้มัน มันก็คือ พวกเจ้านายของมันเงินเดือนไม่เท่าไหร่หรอกพม่าเงินเดือนเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเองระดับนายนายนั้นนะ เงินเดือนเขาน้อย แล้วคราวนี้ไอ้คนขุดไอ้นี่ก็คือพวกอิสลาม พวกอิสลามเขาไปขุดคนชาวพุทธพม่าไม่เอานะเขาไม่กล้าเอาเข้าบ้านด้วย กล้าไปถามเลยเขาไม่กล้าเอาเข้าบ้าน พวกที่มีก็คือพวกอิสลาม นะครับแล้วก็พวกพระ ที่ไปหยิบไปแกะตอนท่านเจดีย์พังเลยมันมีเขาจะเก็บไว้ในช่องในเหลือบอยู่ในเจดีย์ในมหาเจดีย์จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วเจดีย์ของผู้กามเนี่ยมีเป็นหมื่นครับ บางทีก็พังมาแล้วเป็นหมื่นหมื่นเจดีย์เป็นพังมาแล้วมันก็ไปเอาเงี้ยมันมันอยู่ข้างใต้บ้างอยู่ในซอกบ้างอยู่อะไรบ้างที่เขาทำไว้สืบทอด อายุพระพุทธศาสนาให้ครับ เราสร้างไว้สืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วสิ่งเหล่านี้พวกกษัตริย์ทำครับ กษัตริย์เนี่ยของเขามีมาตั้ง กี่คนก็ไม่รู้อาณาจักรของเขาสี่ร้อยกว่าปีอาณาจักรผู้กาม ล่มสลายไปเมื่อตอนหลังแล้วรวบรวมมาเป็นพม่านะฮะ เนี่ยศิลปะนี้ไม่ใช่ศิลปะพม่านะครับเป็นศิลปะที่เป็นดั้งเดิมในสมัยยุคของ คุปตะยุคของปาละเมื่อประมาณแปดร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะฮะอายุบางบางองค์เนี่ยยาวนานถึงพัน พันสองร้อยปีครับ เป็นพันสองร้อยปีหรือพันสามร้อยปี ยาวนานกว่ายุคของลพบุรีของเราอีก แต่ศิลปะมันก็จะกลมกลืนเนี่ยนั้นแหละเพราะว่าสร้างกันต่างยุคต่างสมัยใช่ไหมฮะ แต่ว่าเลวร้ายที่สุดก็ประมาณหกร้อยปี หกร้อยปีก็จะมีพวกนี้อยู่ ยุคที่รุ่งรุ่งเรืองเนี่ยเขาจะสร้างเพราะเขาถือว่าการสร้างกษัตริย์สร้างเงี้ยเขาได้เกิดไปเกิดไปเป็นเทพมันก็เหมือนฟาโรห์เป็นการสร้างแสดงตัวตนขึ้นมาในหน้าตาเขาจะไปเป็นหน้าตาในยุคลักษณะนั้นๆแล้วหน้าตาจะไม่หนีกัน ไม่หนีกันเลยค่าที่มีอย่างนี้เป็นร้อยชิ้นนะครับ เป็นร้อยชิ้นค่าจ่ายไปรวม รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ในสามล้านกว่าบาทในยุคอย่างเงี้ยนะ เป็นร้อยชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งก็หลายตังค์อยู่แต่ว่ามันเป็นงานศิลปะมันแกะจากหินแกะจากหินสบู่ท่าน เป็นงานที่แกะจากหินสบู่ เนี่ย อันนี้มันก็ มันก็แตกต่างกันมาข้ามีอย่างนี้เยอะแยะ ข้าจะทิ้งไว้กับผืนแผ่นดินให้กับคนจะได้มาเนี่ยตั้งเป็นงานศิลปะในทางพุทธศาสนา นะครับของพวกมหายานอันนี้คือหินอินดากู อ่า เดี๋ยวข้าก็ไปกะองค์เล็กๆมามาเดี๋ยวองค์เล็กก็หลายตังค์เลยก็ว่า มันก็มันก็หลายตังค์แต่ของเก๊เยอะนะครับถ้าตาไม่ถึงก็ได้ของเก๊ ของเก๊หมายถึงว่าแกะตอนนี้เหมือนที่อินเดียตอนนี้ยังแกะอยู่แกะงาช้างแกะแกะ ไอ้แกะช้างใช่ไหมแกะช้างแกะ แกะช้างแกะองค์พระเล็กๆแกะในงานศิลปะเนี่ยที่อินเดียก็ยังแกะอยู่นั่งแกะข้าไปโรงงานเขาเลยข้าไปถึงข้าไปถึงที่ที่พม่าข้าก็ไปโรงงานแกะอย่างนี้เลย แกะหินหินสบู่ไปเอามาจากอินเดียอินเดียหินสบู่เยอะท่านมันเอามาจากทางโน้นทุกวันนี้ยังแกะเนื้อเดียวกับไอ้นี้เลยไหม ช้างแกะเห็นไหมเดี๋ยววันหลังข้าเอาช้างแกะอินเดียมาให้ดูโอ้โหเขาแกะหินทั้งก้อนเขาจุดๆข้างในแล้วแกะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นข้างในเรื่องราวแต่ยังไงก็ตามมันเป็น ศิลปะ inner ของชาวบ้านมันไม่ได้ออกมาจากหลัก anatomy ถูกต้องแต่ถ้าเกิดจาก anatomy ก็ต้องไปซื้อที่บอมเบย์ซื้อจากศิลปินซึ่งงานของเขาก็จะสูงขึ้นมาเกี่ยวแกะพวกพระพิฆเนศเห็นไหมที่เนี่ยข้ามีพระพิฆเนศ ข้าชอบงานศิลปะนี่ก็คือแกะจากหินสบู่ แล้ววิจิตรพิสดารไหม วิจิตรพิสดารมากสวยงามมากแล้วมันได้ศิลปะแท้ๆข้ากะเอางานศิลปะเหล่านี้เก็บไว้ในพุทธศาสนามาจากที่หลากหลายไว้ในองค์พระ นั่นก็คือจิตเจตจำนงของข้า ที่จะ